เดี๋ยวมาดูยางพารา 4-5 เดือนละ ส่วนมากปลายฝนต้นหนาวแล้วจะเจออะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศยามเช้าๆ เลย นี่ หมอกเห็นไหม ส่วนมากก็จะมีหมอกแล้วก็การคายน้ำใต้ใบ พวกนี้จะทำให้ต้นโน้มกิ่งโน้มเลยเห็นไหม เฉพาะยามเช้าๆ เท่านั้น แล้วก็ยางพาราที่ได้ปุ๋ยเท่านั้น ยางพาราปลูกใหม่ เห็นไหม กิ่งโน้มเลย ยามเช้าๆ เห็นไหม เห็นสีขาวๆ ไหม อยู่ใต้ใบ เนี่ย คายน้ำเลย คายน้ำ คายน้ำ แล้วก็บนใบก็จะมีหมอก เนี่ย พวกนี้เลย หนักใบมากเลย เนี่ย แล้วก็ลำต้นที่อวบ เนี่ย สมบูรณ์แบบนี้ พอดีเลย ทำให้กิ่งโน้มเลยยามเช้าๆ เนี่ย เฉพาะยางพาราปลูกใหม่เท่านั้น เนี่ย แปลงนี้ก็ 4 กับ 5 เดือนละ ยามเช้าๆ จะเป็นแบบนี้แหละ กิ่งก็จะโน้มละ เดี๋ยวเราจะมารัดเชือกอยู่ เนี่ย ปลายฝนต้นหนาวส่วนมากจะเจอแบบนี้เลย วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูเลย เห็นไหม เนี่ย เห็นสีขาวๆ ที่อยู่ใต้ใบไหม เนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ย คายน้ำหนักมากเลยนะเนี่ย แล้วก็บนใบเห็นไหม บนใบ เนี่ย บนใบ น้ำหมอก เนี่ย ดูทุกใบนะครับ ทำให้ใบหนัก ลำต้นโน้มเลย เนี่ย ยามเช้าๆ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ส่วนมากจะเจอปัญหาแบบนี้เลย เฉพาะยางพาราที่ได้ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ เนี่ย ยางพาราเราให้ปุ๋ยมาตลอดนะครับ เนี่ย กิ่งอวบ กิ่งใหญ่ เจอหมอก แล้วก็พืชคายน้ำใต้ใบทำให้ใบหนัก กิ่งโน้มเลย ลำต้นโน้มเลย ส่วนมากนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ยางพาราก็ 4 เดือนกว่าละ เกือบ 5 เดือนละ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย หลายต้นนะครับ ยามเช้าๆ เลย จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เลย เนี่ย กิ่งโน้มเลย เดี๋ยวเราจะมารัด เนี่ย ปลายฝนต้นหนาว เฉพาะยางพาราที่ได้ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ เนี่ย ลำต้นก็จะอวบ ใบก็จะใหญ่ จากนั้นก็เจอหมอกด้วย หมอกนะครับ ที่อยู่บนใบแล้วก็การคายน้ำ เห็นไหม มองดูก็จะเป็นสีขาวๆ เลย นี่ ใต้ใบ หนักมากนะครับพวกนี้ แล้วก็เนี่ยอยู่บนใบด้วย แล้วก็ลำต้นนะครับที่อวบ เนื่องจากได้ปุ๋ยนะครับ ทำให้หนักแล้วก็โน้มแล้วก็ใบใหญ่ด้วย แล้วก็โน้มไปด้วยกันเลย เนี่ย นี่คือยางพารา 4-5 เดือนละที่เราเจอปลายฝนต้นหนาวนะครับ ส่วนมากก็จะทำให้ลำต้นโน้มนะครับ เนื่องจากว่าคายน้ำ ยางพาราที่คายน้ำที่ใต้ใบเนี่ยเห็นไหม แล้วก็บนใบก็จะมีหมอกเนี่ย นี่คือเจอเลย ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้ ยางพารา 4-5 เดือน